สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Baby ชมพู่ทีวีนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมากินนี่มาม่าหม้อไฟ นะคะ ถ้างั้นเรามาเปิดกันเลยนี่ตอนแรกนะขอให้นี้มาเปิด เปิดยังไงเนี่ย โห ในนี้มันก็จะมีอันนี้นะคะ นี่เครื่องปรุง นะรสหม่าล่า โอ้โห ไหนอะ โห เขามีถุงอันนี้มาให้ด้วยคนนี้นี่นี่ นี่อันนี้นะ เรามาปรุงกันก่อนเลย ตอนแรกเราใส่เส้น ลงไป ก่อนเลย ใส่เส้นไปก่อนได้เลย เอากรรไกรก่อนนะ โอเคกรรไกรตากล้องมาตั้งไว้แล้ว ใส่ อันนี้ลงไปมันคือ อะไรไม่รู้ นะ เฮ้ยเห็ดไหมอะ ฮะ อะไร ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้โห ได้กลิ่นมาแล้ว ตัดกับกรรไกรดีกว่า อ๋อมันมีรอย มันมีรอยมาให้ นะทุกคนเนาะแต่มันแกะไม่ออกนะสิ โหใส่หมดเลย โอเค ก็จะเอาอันนี้ออกก่อน อุ้ย เขาใส่อันนี้ลงไปก่อนหรือว่าเติมน้ำก่อนนะคะ เราไม่รู้เลย แล้วก็มันก็ได้กลิ่นเหมือนมาม่าปกติเนาะเนาะ เป็นไหมเนี่ย จะได้เป็นไหมเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> ใส่ลงไปนี่ให้ดูหน่อย นี่ รสหม่าล่า เป็นฝา กลัวกลัวใส่น้ำลงไปในนี้ก่อนนะคะ อันนี้เขาจะกะประมาณให้แล้วใช่ปะ เอานั่นไงเขากะประมาณให้แล้ว เทียมนี้นะโอ้ยกลัว พูดใต้เฉย เขากะ <laughs> เขากะประมาณให้แล้วนะคะ เทหน่อยได้ไหม โอเคได้แล้ว ร้อนไหมเนี่ย จะร้อนไหมวะ ร้อนไหมเนี่ยทุกคน ไหนอะ อ่ะเทหน่อยเฮ้ยแม่แม่พอแล้วพอแล้วได้ยินเสียงทุกคน ปิดฝา เฮ้ย ใครได้ยินเสียงบ้างเมื่อกี้ตกใจหมด อุ้ยมันพองขึ้นมา ตกใจ ก็เขารอกี่นาทีเนี่ย เฮ้ยรอกี่นาทีอะ สิบห้าปะ สิบห้านะ สิบห้าเรารู้นะมันไม่มีเลย เดี๋ยวแกะช้อนออกมาก่อนเขาไม่แถมตะเกียบหรอ อันนี้ อันนี้แค่สามสิบหกบาทเองนะทุกคน เมื่อตะกี้มันพองขึ้นมาเลยทุกคนพองขึ้นมา จับเวลาหน่อยไหนโทรศัพท์เลย อุ้ยได้ยินเสียงปะอุ้ย ก็นี่นะคะเราก็ รอสิบห้านาที stop กล้องได้ไหมอ่ะ มันนานนะ stop กล้องหน่อย ไป stop กล้องกันก่อนเที่ยว อ๋อ